สบายดีดูสบายดีนะสบายดีมาทังบอัทังไงี่สบายดีกินข uh, ้าวเด้อกินข้าวเด้อดูเออปลาดุงนกินข้าวเด้อดูเอออันนี้เป็นวันเกิดของลานหรอเิเินเนาะกินข้าวกอนไอเออเนาะ เกาปลีแล <Coffee, S 2> ้วว๊โดยเกาปีเมื้อนี้แหละอือแล้วนถ่ายคลิปอ้าวสบายดีโดยสบายดีมันเกิด <c ười> แมนเออมีนาผมเลยมีนาผมอันนี้ก็เบิงนน่งได้นะวันเกิดนี่ก็วันเกิดมีแต่เค้กเค้กหนึงเค้กหนึงมันเกิดเกิดวันเดียวกันแท้เนี่มันเกิดช <c ười> าแนอลวันี้ กะสองໃດນ້ອງເພິ່ນເດີ້ເນາະກຳລັງນັ່ງຢູ່ພາເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເຂົ້າແລງໃດນີ້ເນາະຊ່ວງເວລາ7:30ພີ່ນ້ອງເນາະຫນທຸນທັງິກາກະມາແຕ່ແຫຼນອງເຢທີอ่าມືພິນາມາແຕບ້ອງສາວลําພນພີນ້ອົນໍາຈົນເມິດດົງທາງກັບນາກຳລັງພີ່ເພືອຊິປຮອດ ເພິ່ນຊິເຂົ້າເຖິງນີ້ກໍຖືວ່າໃຊ້ເວລາລົນເຕີບກາມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະອ່າຄືເວົ້າເດີ້ມື້ນກດທາະິນະູເຮືອນຢູ່ຊນນຊຕນອມິດພນພມືນທັງນອງສາວນດມນມນນນຳພນນານຳອພິນ อ่าขี้หอดเอ้อยบอสันพี่น้องอ่านั่นได้พี่น้องมื่อนี้กะถือว่าเป็นมื้อวันเกิดของทางน้องสาวลาเด้อพี่น้องเด้อเนาะจังไดยกะกลับทักทายสบายดีเอฟซีบัตสุข,ขู่สู่คนเนาะน้องสาวพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวมื่อนี้ยกะชื่อเค้กมาให้ทางนาเพันป่าวคนว่าบ่เคยจักเทือร์บอสันก็เลยชื่อเค้กมานาให้เพันป่าพี่น้อง พาจากพี่น้องเดี๋ยวพาเอฟซีไปหับชมบรรยากาศไปน้ากันกอยากซีอ่าหกหกน้ำแน่น้อเมื่อคืนนี่ทั้งเถวแมเน้อเดี๋ยวบ่า่เม่าพี่น้องมานอนเพื่อนน้าตั้งใจว่าซีมาเกี่ยวเขามื่อนี้แหละแต่ว่าเมื่อนี้โบสถกมือพูดแหละเป็นวันประหัตพี่น้องสะได้เกียวทันทีกับป้าตัวเคียงกับน้องเพื่อน เขากเสือเลยสีชมพูอันตอนอีล่าสบายดีนะสบายดีด้วสบายดีมสบายดีไหมทางบางทางไสบายดีกินข่าวเด้อกินข่าวเด้อด้วยเปลาดุงนกินข้าวเด้อด้กินข่าวเด้อเออันี้เป็นวันเกิดของลานรูคืนนะของ สาวเพ่นน้อยเนะาะอืมทั้งเจ้าก็อย่าลืมสบายดีนัมเดอนะ้อเนาะอ่าสบายดีสบายดี <Okay. S 1> อยู่ภาเข่าเลยบ่เนี่ยภาเข่าเลยภาเข่าเลยมึงในพี่น้องเนาะมีเมนูอ่าเพอรเนาะบ้านเาเอิร์เพอร์ี่น้องเลยอืมหอนบ่เคยเปาอยู่บ่ฮะ อ่าเพื่อนยังเบ่าวบาวบวชนั่นเนาะบวชสามนัก็ได้ปักปักนนั่นักนั่ักนัอ่าปักนั่นมาเด้อเป็นวันเกิดของน้องสาวน้อพี่น้องการตั้งแต่เกิดมากก็ม่เคยจัดให้เพื่อนเรามีแต่ผู้ครู้แคนไปอะไรเนาะแ่เราเมื่อเนี้ก็ได้มาหายู่อยู่เฮือนของบวจิตอาจ่รยน้องมีน่าด้วด้วย เ่อเคิดนนอนี่แหละก้่าองมอ้าวเคกนหนึ่งก็ดูได้หอนิฮางโบเคยด้วยน่องโบเคยเนาะเปาเ่ิด่โนเนาอ่ะย่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อิิทาน่น่ะอิิทานเปาหนมือนมอนมือนมมือเออาเปาโ่นล่ะเปาเป้ขาเตมปากกินข่าวกันกเออเ้นาะขเ่าปีแลวพี่นเกปีแล้วบ่ยเปีมื่อนี้เยเต็มเนาะกินข้ากินนเลยพ้อมพาเข่าด้วยนี่เนาะ ม,มามามาๆมาพี่น้องกินข้าวน้กันซื้อเพอรแน่ได้กับไม่นู่ยังอีกนี่งปลาทูน่ทูน้ำแน่นเนาะอืมอมทำไมเป็นยังปลาทูได้วเปลาเค็แมนปะอื้มอืสอเค็บมาต้อนอ,อ,อืมอได้ไม่มป่านน้ำเด้อป่านให้น้องเพ่นน้ำ อ่าก ah. ินข <remain> <is> ้าวแล้ว huh. ก uh ัน huh. บ uh ่ก huh. ับซื้อ yeah. ป mm ิ hmm. uh ้งซีนมาน้ำแน่พี่น้องเน้องไปจิองก็ได้นะฮะซื้อปิ้งซีนซื้อเฟออยากกินเพอได้แล้วอ่ะฮะก็อายุวันบ่ค่อยเด้อดชิกินเนาะพี่น้องอืมป้าจิ้มยังท่านปุ่งบ่ปุ่งเองบ่โอเอาเอาเอาซาพี่รองเลยจังเลยก็ได้มือเนาะครับปิดเนาะ นี่อ si ่าได้แล้วทําก็มาแต่งงานพี่น้องเอ้ยสีมูอ่องตงเนาะเค้กเพิ่นอืมนี่ลพี่น้องเอ้ยสประมาณนี้เนาะหาก็มาแต่เฮือนของสาวลําเพพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เนาะเพิ่นให้เป็นสะพานบุญให้ให้ทั้งๆอือชื่อยังือชื่อยังชื่อ สาวเพ้นเนาะกันเนาโอแมนอยู่เนาะนี่ก็สาวเพนคือกันนี่เนาะก็หาสาวเพนอ่าน้องสาวก็ซื้อนาสาวเพนคือกันบบดนี้เนาะแต่ว่าซื้อหอยเขาก็จะเอาไปได้เอิ้นมีนาเนาะเป็นอะไรซื้อวะเนี่ยแม่จะว่าเพิ่มมีนาดิเพิ่มมีนา มีนาแล้วก็มีเขาวะวันนี้เนาะน้องชายก็เกิดเกิดหน้าเกิดตรงนี้อืมใช่แล้วพี่พี่น้อน้ำสมน้ำสมโอ้เอาเอาเอาใส่พี่น้องคือสี่ในนี่แหละพี่น้องเอ้ยมมอนี่ก็ได้เนาะอยู่เพื่อนสามคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมัอนี่ก็ได้แม่นทั้งน้องสาวหลายคนก็อยู่เพื่อน แล้วก็จนเท่าทั้งเมย์เพลน,นยังชิมาอยู่นเนา,านาะแต่เมย์ตอนยังสิมาเกี่ยวข่าวชอยเป็นงงยังไงทั้งมยทางบ้านบารายพ่แหละโอ้ปิค่ลืมะข้างเนทเมี่หน้าเราเเจ็บอวทิ้เอวบ่เราตกอ,อ้เนาะตกอ,อูมืนั้นไดอืมตัวได้เดียวอันน่ะไปหน้าเบือนซีบึงอาการพงเ,งเพ่นเี่นยองยใส่เพชรหลายใช่ไหน้องกินบมได้นะโอ้

kinh thoại gần cả nhưng mà non ừ. mai Thằng... đấy. Ừ. Kinh đây Gin kêu kêu pile, lôi khi ngin kêu ngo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 n À ngon kêu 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 ngon มีพุงมีพักข้างน่มีเฟอพี่รองเนาะเฟอร์นี่เลอ่ากินน้ำกันพี่รองไปมาเด้อเนาะโอเคปเลยมาไปอ่ะถ่ายคลิปอยู่ปะอือถ่ายน้วเพิร์ดถีน่ะไหนวะปะกวย โอ้พุ่นไทยเห็นยังมันเกิดเฮ้ยเนาะหากัมาแต่นั่นอันนี่ใครคลิปอ้าวสบายดีมันเกิดแมีนาผมเลยมีนาผมอันนี้ก็บังในหน่ะวันเกิดนี่ก็วันเกิดมีแต่เค้กเค้กหนึ่งเค้กหนึ่งมันเกิดเกิดวันเดียวกันแท้เนี่มันเกิดชาวนลเพื่นนี่ เออมีไายในมีหมูแม่นั่นมันแบบติอืมอ๋อไปก่อนคันบ่ายังบอกหมูท่านได้มาแล้วนีขาเขาอยู่เออคันบ่ายังบอกทันได้มีคนเมื่อก่อเดี๋ยวสิอันน่ะไปนั่งดี่มน้ำเด็กจะหน่อยโอเคโอเคเอโคกินกระปุ้นพี่น้องเลยเอาอัดประตูก่อนสองคนพี่น้องเลยอ่านั่งกับน้องสาวพี่กันนอนหน่อยเอากรดิ่งออกมาไหม Ba bung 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 nó bung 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 ừ nó bung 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 cứ bung bung nó bung bung này nó bung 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 à bung bung mới bung gấp bung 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 nó chúc chào và hứa hứa hả? hứa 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 kinh hứa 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 kinh kinh hứa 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 ชื่อสิ kommt, s. <S oh. oh. <t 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 ้นสิ้นงัวพี่น้องนะสินสินสินง้ออย่าองเห็นยี่อะชื่อมาไหนน้องคนกินชิ้นอย่างเดียวเบื้งส่งไปง่ายไปง่ายกับเบื้องการทำาแมเพ่เพ่นว่าเป็นยังไงแล้วี เราไปสักยาหรว่าซื้อยาไปให้เราเพิ่มปำเพ,น,เพ,พนินะดนคือปิดเนาะวดไปเียวบงาะเมบเจ้าจือนั่นอยู่บ่เห็นเพื่อนอ้จันคือเป็นกระเพาะตงดำนะ<ม>เป็นกระเพาะเดียวกันนี่เอบงเพื่อนอ้จันะเนาะเพราว่าเห็นอยู่แล

Money hết mọi thứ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  mọi đây, mọi thứ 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 Ach, tớ sáng kiến. xe bò sáng kiến. Ach, chưa sáng kiến. nè chưa xe kiến. Ach, chưa sáng kiến. Ach, chưa sáng kiến. mặt chưa nó kiến. Ach, chưa sáng kiến. Ach, chưa nè nè Nè, nè, sáng Nè, Ach, nè, nè, kiến. nè, chưa sáng kiến. Nè, แ่อกันเลยนอร่อยอร่อยนี่นี่นี่ปลาแถวนี่นี่มันขาวๆนี่หวานเลยมันยังมาท่านได้ตักหลายหลายแบบเลยเจ้าได้ใช่แช่เบาแช่เบาคุ้มคือกันเช่เนาะ

Ừ. Đây mà. em cho em mà em. Em, à? Em, à? À. em em, em như em ha, <laughs> em mà. Chạy, kín, kín xếp à, chạy em chạy em em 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 như m vậy m m em, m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  em,

อืมอีหล่าเพิ่นอยากนอนเด้นี่จ้ะเนาะเป็นหยังไปนอนคือกันอือว่ากะได้เนาะนอนได้แลเนาะอันแหลพี่น้องเฮากะคือว่าเนาะอ่าช่วงนี้กมาค่มามื้อกแท่งอ่างลางถวยนั่นกเฮ็ดไปนําอยู่พี่น้องเนาะพยายามสิเฮ็ดไปนําอยู่ยังวพ่อรมา อือันนี้ก็สิเฮ็ดเฮ็ดได้อีกดอกอันนี้ก็เฮ็ดเป็นนี่ดอกแต่ว่าคือว่าเนาะพี่น้องเนาะหาเวลาเวลาเฮาแล้วก็คั่ว่ามาไว้ก็ับเฮ็ดไปนําเนาะอืมสั่นกหนาวบ่อืมหนาวไปนําหนาวเลยสั่นาวสงยลเพิ่นมาจกชุดนี่เนะมายมีนามี2ชุดบ่อืม เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้เนาะก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งตอนนี้ก็อ่าเนะจับก่อนนะยังบ่าํามูเื่อเฮ้ยเบิ่งมากินนะนีาตัวนี้อ่านี่คิวเานี่กว่ายิกคิวะเฮ็ดคือว่าบ่เป็น

อ้าวเป็น no. ย ah, e si e ah, ังไงน้องเันกินเนาะเนาคือส uh, ีประมาณนี้เลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวสีพากันกินข้าวก่อนแล้วก็สะไปอันนั้นแม่จะไปงั้นมันเกิดทั้งสาวคนทั้งสาวน้ำคือกันกับบริผูกมันเกิดเล่ามันเลยเนาะโอลากระบอกนี่แม่ฉันก็ไปกินพูดแล้วพี่น้องเนาะเอามีแต่ว่าใหญ่ไปไปเด้อโดยนั่งใหญ่ไปไปเนาะ พึ <static. S 1> das ist, das ist ่งจะไปว่ายพึ่งจไปว่ายโกางเกงเฮียนกางเกงเห็ดเวียดกัเงินเกงเฮียนอยู่บ่ล่ะเฮียนเฮียนมาหน่ะเฮียนอยู่อ้าวมีนจะสิประมาณนี้เลยพี่น้องเลยการสำรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดกักระกันสุขภาพนั้นไม่ได้น้องเป็นก็คือว่าแนบุคลินว่าก็คือว่าเรื่องที่เขาถ่ายไปเรื่อยๆก็จะว่าสินั่นอจะขมว่ดเพืทนะ สบายดิค่ะสบายอยากพูดว่าเล่าว่ารีบอรอพี <c oughs> <ini> ่น <c oughs> ้องอ่าช่องช่องยูทูบสาวมีหน้าเพิ <are you? S 1> <Then> ่นก็บว่าอยู่นะพี่น้องว่าเป็นพิชายพิชาเล่าเลยนะพิชาเล่าเองกโอ้ยเออโอ้จะจ่อยเยอะเอาเอาอ่าเราบังเราซื้อแบบน้ำกันพี่น้องกนอาชีพแบบว่าทางพี่ไอเนาะอ่าโบได้อันน่ะคุยเห็นกันเพราะว่าจริงๆจ้าเขาก็ไม่เคยได้มากินข้าวกัน้ำกันขนาดนี้อง เพน่เพินครั้งแรกเพิ่มแต่ว่ากินก็มีแต่เท่าแม่มานั่งน้ำฮะนะแบบมีบัดสามคนเนยไปค่ะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแหงเบิด์ตจะกลุ่ทุกคนพี่น้องเลยสบายดีสบายดีด่าสบายดีสบายดีพี่คืออะไรสบายดีสบายดีตาจืดเลยนะพี่น้องสบายดีเวอร์ชันพ่น้องเลอ่าโอเคอไปสบายดีสบายดีพี่น้อยบายเออโอเคพี่น้องเลย